ซองมาให้แนวทางหวยซองตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ หวยซองละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แพงบ่ได้หยังดอกพี่น้อง บ่ได้แพงบ่ได้หยังดอก ซองละ 100 ก็เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดเด้ แต่เพิ่นว่าหลักฐานของเก่าเพิ่นบ่ได้เอามานำ ของเก่าก็เว้าตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แพงเด้พี่น้อง บ่แม่นซองละแสน ซองละ 30,000 40,000 เด้ ซองละ 100 นี่ หวยซองตลาดนัดซองละ 100 นี่ บ่ทันได้แกะซอง เนี่ย เพิ่นได้แกะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดซองอย่างดีเด้ เพิ่นว่าเข้ามาสองงวดแล้ว พี่น้องอย่าฟ้าวรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ ขอเวลา 8 นาที แนวมันบ่ได้เขียนเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันสิได้ 8 นาทีล่ะพี่น้อง ไปเว้าไปว่าจั่งใดล่ะ นี่เพิ่นก็ติดอย่างดีเพิ่นเด้ เพิ่นก็ติดอย่างดีเพิ่นนี่พี่น้อง อันซองละ 100 ก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดอย่างดี ก็เฮ็ดจบเจียอยู่ เพิ่นว่าเข้ามาแล้วสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อเสียงเรียงนามก็บ่มี เอ้า เพิ่นคือยังเฮ็ด โอ้ เพิ่นใส่ซองน้อยๆ แต่ว่าเพิ่น โอ้ เพิ่นเฮ็ดอย่างดีอยู่ซั่น โอ้ สมเงินร้อยอยู่ แต่ว่าคันเลขบ่เข้าน่ะบ่สมเด้อพี่น้องเด้อ คันเลขบ่เข้าน่ะบ่สมเงินร้อยเด้ คันมันเข้าน่ะมันก็สมอยู่แล้ว โอ้ย แม่นบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย น่าเด้ น่าคิด น่าจัด น่าลอง เปิดแล้ว แต่พันให้เบิ่ง หัวจะได้ 2 นาทีหนึ่ง แม่นบ่เนาะ บัดนี้เนาะ เพิ่นว่าของเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้ว เดี๋ยวพี่น้องยับออก เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันเลขอันนี้พร้อม เพิ่นให้เป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เป็นบนล่าง ลวกน้ำอยู่ ลวกโลดพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มื้อนี้กินซอยจุพี่น้อง ซอยจุ กินซอยจุ อันนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เป็นบนล่าง แต่ว่ายังบ่ทันให้เบิ่งดอก มันหัวแต่ได้อัน 2 นาทีหนึ่ง ใจเย็นๆ อยากได้ของดีต้องใจเย็นๆ พี่น้อง สิเอาเลขอันนี้มาให้เบิ่ง เพิ่นให้เป็นบนล่าง อันนี้ก็มาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาแล้วเด้ บ่ได้ลงนำกันเด้พี่น้องเอ้ย คนละอย่าง อันนี้ก็มาแล้ว อันนี้ก็มาแล้ว เก่งสยาม พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ ของเก่งสยามไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บัดเดี๋ยวสิหาว่าเลขออกแล้วคือโม้แท้เนาะ สิว่าเด้ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ 16 กันยา เอ้า มันมีวันที่ 1 เอาวันที่ 1 ก่อน วันที่ 1 กันยา เห็นบ่พี่น้อง เข้า 65 56 แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเด่นตัวเดียว เด่น 6 กับเข้าเด้พี่น้องนี่ เลขมันออกกัน 56 เนาะ เข้าตัวกลับเด้ เข้าตัวกลับ เลขวิ่งก็เข้า โอ้ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากได้ก่อนหมู่ก็พุ้นน่ะ ทักมาหลังบ้านพุ้นล่ะ ซอยค่าน้ำมันนำกัน นี่เห็นบ่ 16 กันยา เห็นบ่พี่น้อง มันเข้าบ่นี่ เข้าบ่ เข้าแต่เข้าตัวกลับสองงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันออก 46 เข้าตัวกลับสองงวดแล้ววงกลมเลย วงกลมไปเลย เลขวิ่งก็เข้า 6 นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เข้า 6 บ่ เข้าสองงวดติดละ ทักมาหลังบ้าน ทักมาในส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากได้ บ่แม่นหยังดอก สิได้ซอยค่าน้ำมันเพิ่น เอ้า ใส่ละ เอาพี่น้องมาเบิ่งหวยซองละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ หวยซองละ 100 สองคู่เน้นๆ เด้อ เนี่ย สองคู่ สองคู่ บ่หลายพี่น้อง สองคู่สองหาง หวยซองตลาดนัดซองละ 100 เนี่ย เว้ากันตรงๆ บอกพี่น้องเฮาตรงๆ จะไปว่าซองละแสน 2 แสน ซองละ 100 เนี่ย เพิ่นว่าเข้ามาสองงวดแล้ว เทครึ่ง เทครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไปเทข้างหลังบ้าน น้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะ เทน้ำแข็ง กินน้ำแข็ง น้ำตู้เย็น บ่กิน บ่มีคนให้ พี่น้องมักบ่ มีตัวมักบ่ เด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ 1 ตุลา 2568 บนล่าง เด่น 3 ตัวเดียว เด่น 3 เด้อพี่น้องเด้อ เด่น 3 เด้อ 32 35 พี่น้องเฮากลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วย ที่เพิ่นบอกมากะเลขสองคู่สองหางเฮากลับนำพี่น้อง ก็สมอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้ก็ 50 บาท ตัวนี้ก็ 50 บาท เพราะว่ามันซองละ 100 เลขตัวละ 50 ถ้าพี่น้องเฮามักก็จัด บ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ คันมัก 32 ก็หาลอตเตอรี่กัน หรือว่า 35 53 เฮากลับนำ บัดที่นี่สิมาให้เบิ่งอันเลขล็อกบน โอ้ จนเหลือง เหลืองเออเฮ้อ เอาไว้ทางข้างพี่น้อง เบิ่งงวดที่แล้วมันเข้าบ่ มาเบิ่งงวดที่แล้วมันเข้าบ่ เดี๋ยว งวดที่แล้วบนเนาะมันออก 46 เข้าตรงๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ 46 บนเข้า 46 ตรงๆ บาดนี้ล่างมันออกกัน 58 เนาะ หลัก 5 58 ตรงๆ นี่เห็นบ่ล็อกบน โอ้ย อันนี้ล่างเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัย เห็นบ่มันลวงเหรอคน ส่วนบนนี่เข้า 46 ตรงๆ บัดที่นี่สิให้เบิ่งล่างบัดนี้ ล็อกล่าง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ มี 32 35 นี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งเทียบใส่อันกับ อันนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างนะพี่น้อง มาเบิ่งบน มันสิมี 32 นี่ เห็นบ่ 32 แล้วก็ 53 นี่ เห็นบ่ 53 นี่ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน บ่แม่นซองละแสน ซองละหมื่นดอกพี่น้อง ซองละ 100 นี่ล่ะ เอา มักถ้าชอบก็หาลอตเตอรี่กัน บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง เอา รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม